ราคาทองคำกำลังทำจุดสูงสุดใหม่ แต่จริงๆแล้วถ้าผมจะบอกว่ามูลค่าทองคำลดลง 75% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และลดลง 97.5% เมื่อเทียบกับ 20 ปีที่แล้ว นี่คือกับดักที่คนทั้งโลก แทบจะเรียกได้ว่าตกหลุมพราง และในอนาคตแม้แต่ตัวผมเองก็จะตกหลุมพรางกับดักนี้อีก กับดักนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมทีนะครับ วันนี้นะครับที่ผมอัดคลิปนะครับก็คือวันจันทร์ที่ทองทำนิวไฮประมาณ 1,940 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอดีใจกับคนที่ซื้อทองคำแท่งถือทองคำแท่งอยู่ด้วยนะครับว่ากำไรมาเยอะแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำคลิปนี้และมาเตือนนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนบอกพี่ทีพูดถึงทองคำหน่อยพี่ทีแนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไร ผมกล้าพูดเลยครับว่าผมไม่ทราบจริงๆครับว่าราคาทองคำจะขึ้นหรือจะลง แต่ มันมีข้อคิดหรือกับดักอะไรบางอย่าง ซึ่งผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออนุญาตแล้วกันว่าสำหรับทองคำแล้วผมมีความเชื่ออยู่2อย่างนะครับ1นะครับในสายตาผมนะครับ ตัวทองคำเองเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าสินค้า commodity ครับ ก็คือมีการซื้อขายจริงเป็นโลหะมีค่าชนิดหนึ่ง และเป็นตราสารทางการเงิน โดยเปลี่ยนจากสินค้า commodity มาอยู่ในรูปแบบของสัญญา future หรืออนุพันธ์นั่นเองครับ เราสามารถเข้าไปลงทุนเก็งกำไรได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อมาเก็บไว้ก็ได้ นั่นแปลว่าทองคำในขาหนึ่งเป็นสินทรัพย์สำหรับการลงทุนของผม แต่เพื่อนๆหลายๆคนคงได้ยินนะครับว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าค่าเงินกำลังเสื่อมค่าทั่วโลก เงินกระดาษจะด้อยค่าหรือกลายเป็นเศษกระดาษจริงๆในสักวันหนึ่งและทองคำนี่แหละก็คือเงินที่แท้จริง จนกระทั่งมีนักลงทุนระดับโลกหลายๆคนนะครับบอกเลยว่าทองคำคือเงินอีกสกุลหนึ่งอันนี้สำหรับผมนะครับผมเห็นด้วยนะครับว่าในฐานะของทองคำเป็นเงินสกุลอีกสกุลหนึ่งแต่สำหรับว่าเงินจะด้อยค่าเงินจะเสื่อมค่ากลายเป็นกระดาษผมเชื่อว่าจะเกิดขึ้นสักวันหนึ่งแต่ไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไหร่อาจอีก5ปี10ปีอีก100ปี200ปีอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าจากประวัติศาสตร์แล้วเราก็เห็นจริงๆว่าเงินสกุลในอดีตหายไปหมดแล้วครับก็เหลือแต่เงินสกุลใหม่ๆที่เรารู้จักกันนะครับแล้วทำไมทั้งๆที่ ราคานิวไฮเนี่ยผมถึงบอกว่า มูลค่าทองเสื่อมค่าเป็นไปได้อย่างไรทองขึ้นมาตลอด ผมอยากจะย้อนกลับไปนะครับในปีที่แล้วนะครับณประมาณเดือน 7 เดือน 8 นั่นแหละ ตอนนั้นนะครับหุ้นเทสลารู้จักกันครับของอีลอน มัสก์นะครับ ตอนนั้นอยู่ที่ 241 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น แต่ราคาทองคำตอนนั้นนะครับอยู่ประมาณ 1,400 กว่าเหรียญ นั่นแปลว่านะครับถ้าเพื่อนๆนะครับใช้ทองคำซื้อหุ้นเทสลาเพื่อนๆจะได้หุ้นเทสลาประมาณ 5.9 หุ้น หรือประมาณ 6 หุ้นครับ แต่ตอนเนี้ยทุกคนคงทราบเหมือนผมว่าหุ้นเทสลาพุ่งทะยานและ ตอนนี้หุ้นเทสลาอยู่ประมาณ 1,400 เหรียญ แต่ทองคำเนี่ยอยู่ประมาณ 1,930 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์แปลว่าณตอนเนี้ยเราซื้อหุ้นเทสลาเนี่ยได้ประมาณ 1.25 หุ้นเอง เราซื้อได้ไม่ถึง 2 หุ้นแล้ว ถ้าเราเอาราคาทองคำเปรียบเทียบกับหุ้นเทสลาแปลว่ามูลค่าของทองคำลดลงถึง 75% เลยนะครับ นี่แหละครับผมบอกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วทำไมทองคำถึงลดลงไป 75% และถ้าเพื่อนๆนะครับเปรียบเทียบกับหุ้น Amazon นะครับที่เป็นอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของโลกณตอนนั้นนะครับหุ้น Amazon อยู่ที่ 10 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ทองคำอยู่ประมาณ 258 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆใช้ทองคำซื้อหุ้น Amazon เพื่อนๆจะได้หุ้น Amazon ถึง 25.8 หุ้นเลยนะครับแต่ณวันนี้นะครับหุ้น Amazon อยู่ที่ 3,000 กว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ทองคำเนี่ยกลับอยู่ที่ 1,930 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั่นแปลว่า ตอนนี้เพื่อนๆใช้ทองคำซื้อหุ้น Amazon ไม่ได้สักหุ้นเลยนะครับต่อ1ทรอยออนซ์นะ และเมื่อเปรียบเทียบกับในอดีตนะครับ ประมาณ 20 ปีที่ผ่านมา เมื่อทองคำเปรียบเทียบกับหุ้น Amazon แล้วกลายเป็นว่ามูลค่าทองคำหายไปถึง 97.5% เกิดอะไรขึ้น คุณทีมันไม่แฟร์คุณทีเปรียบเทียบแบบนี้ มันเปรียบเทียบหุ้นที่เติบโต มันเป็นธรรมดาที่เวลาบริษัทเนี่ยเติบโตขึ้น บริษัทก็ใหญ่ขึ้นมูลค่ามากขึ้น แล้วมันไม่ใช่หุ้นทุกตัวในตลาด ผมว่าเปรียบเทียบอย่างเงี้ยไม่แฟร์ อันนี้จริงครับงั้นผมขอเปรียบเทียบใหม่ เพื่อนๆรู้ไหมว่าณตอนนี้ถ้าเทียบเป็นเงินบาทนะครับ ทองคำยังเสื่อมค่าอยู่เลยณทองคำวันนี้ 28,600 กว่าบาทต่อ 1 บาททองคำนะครับ เพราะราคาทองคำในประเทศไทยนะครับเคยขึ้นสูงไปกว่า 29,000 บาทต่อ 1 บาททองคำนะครับงั้นแปลว่า 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มูลค่าทองคำลดลงมาตลอดไม่ใช่เหรอครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเคยลงทุนไว้ตอนนั้นติดดอยต้องใช้เวลาถึง 9 ปีในการลงจากดอย หรือบางคนนะครับติดที่ 26,500 เนี่ยซึ่งหลายๆคนเนี่ยโอ้โหผมรู้จักเลยอะซื้อเยอะด้วยหลายสิบบาทหลายร้อยบาทด้วย เพิ่งได้ลงจากดอยกันมาไม่นานนี้เองไม่ใช่เหรอครับนั่นแปลว่าถ้ามองในมุมนี้ทองคำก็เสื่อมค่าไม่ใช่เหรอครับเดี๋ยวก่อนคุณทีมันไม่แฟร์พี่ๆบางคนอาจจะอายุเยอะ เคยเห็นทองคำเนี่ย 4,000 บาท ต่อ 1 บาททองคำณตอนนี้ 29,000 คุณทีมองในระยะยาวสิคุณทีเห็นไหมทองคำมีค่าขึ้นมาตลอดงั้นผมเอาใหม่ครับพี่ถ้าพี่ซื้อทองคำได้ตอน 4,000 กว่าบาทนะ 5-60 ปีแล้วผมเชื่อว่าณตอนนั้นถ้าพี่เอาทองคำทั้งหมดไปเปลี่ยนเป็นที่ดินแถวทองหล่อแถวเพลินจิตแถวชิดลมผมก็เชื่อว่าทองคำจะเสื่อมค่าอย่างหนักด้วยเพราะตอนนี้ที่ดินแถวทองหล่อแถวชิดลมเนี่ยหรือแถวสีลมสยามเนี่ยครับ มูลค่าตารางวาละเป็นล้านบาทแล้วถูกไหมครับมันก็เป็นการเปรียบเทียบกับสินทรัพย์อะไรบางอย่างอยู่ดีคุณทีมันไม่แฟร์เลยงั้นผมเปลี่ยนใหม่แล้วกันนะผมบอกว่าผมขออนุญาตใช้ทองคำเป็นในเทอมของสกุลเงินสกุลเงินที่เรียกว่าทองคำถูกไหมครับแล้วถ้าเปลี่ยนบอกว่าอ่ะไม่ใช้สกุลเงินในเรียกว่าทองคำแล้วไปใช้สกุลเงินอื่นๆแทนอย่างเช่นเงินบาทเงินดอลลาร์เงินสกุลไหนก็แล้วแต่ที่เรารู้จักกันซึ่งตอนเนี้ยมีคำพูดว่าจริงๆแล้วราคาทองคำขึ้นหรือเงินเสื่อมค่า อันนี้เป็นคำที่น่าสนใจนะครับเห็นแบบทุกคนบอกเหมือนกันหมดตอนนี้เงินเสื่อมค่าใครๆก็รู้ว่า รัฐบาลต่างๆทั่วโลกกำลังพิมพ์เงินออกมามหาศาลดังนั้นเงินต้องเสื่อมค่าตามทฤษฎีตามตรรกะความรู้ความคิดของเราเป็นธรรมดา แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเอากราฟ Dollar Index ขึ้นมาดูนะอเมริกานะครับเริ่มพิมพ์เงินอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฟดในช่วงปี 2008 ขึ้นมาถูกไหมครับ แต่เมื่อเราใช้ Dollar Index มาเปรียบเทียบกับมูลค่าเงินดอลลาร์เทียบกับเงินสกุลอื่นๆ อีก 6 สกุลเงินนะครับซึ่ง 6 สกุลเงินเนี่ยโดนใช้มากกว่า 20 ประเทศทั่วโลกซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ด้วยมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกด้วยกลายเป็นว่าณตั้งแต่ปี 2008 นะครับถึงปัจจุบันนะอเมริกาพิมพ์เงินอย่างมหาศาลกลายเป็นว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นครับเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นหรือเงินสกุลต่างๆทั่วโลกครับคือ Dollar Index นั่นเองอันนี้คือ fact ครับกลายว่าอ้าวสิ่งที่เกิดขึ้นมาหรือสิ่งที่เราคิดมันไม่จริงไม่ใช่เหรอ10 ปีหน่อยๆที่ผ่านมาเนี่ยเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทั้งที่พิมพ์เงินแล้วคำถามอีกคำถามนึงก็คือ อุ้ยเรากลัวจังเลยอะเงินเสื่อมค่าจริงหรือไม่ผมเชื่อว่าจริงครับเงินในระยะยาวเสื่อมค่าขึ้น แต่ถ้าผมถามเพื่อนๆหน่อยนะในสมัยก่อนที่เรายังเป็นเด็กนะครับมือถือรุ่นใหม่เนี่ย เครื่องละเป็นแสนนะครับตอนนี้มือถือเครื่องละ900ก็มีนะครับกล้องถ่ายรูปสมัยก่อนแพงมากเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เครื่องละ900ก็สามารถถ่ายรูปได้แล้วนะครับเมื่อก่อนผมอยากจะออกทีวีอยากจะเป็นคนที่ให้เพื่อนรู้จักต้องจ่ายค่าโฆษณานาทีละเป็นแสนแสนหรือเป็นหลักล้านบาทในช่วง prime time ตอนนี้ทุกคนสามารถ ออกทีวีสามารถออกสื่อได้ โดยต้นทุนที่ต่ำมากๆ ตอนนี้นะครับเบนซ์ลดราคา BM ลดราคา การไปเที่ยวยุโรปอเมริกา ในสมัยก่อนใช้เงินหลักหลายแสนบาท ตอนนี้หลักหมื่นบาท ก็ไปเที่ยวทั้งทริปได้แล้ว ตกลงเงินเสื่อมค่าจริงๆ หรือครับ นี่แหละครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูด นี่คือกับดักในการลงทุน การลงทุนมีข่าวสารมีข้อมูลมากมาย แล้วการหลอกกันด้วยความจริง บวกกับเรามีความเชื่อความโน้มเอียงต่อสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว มันทำให้เราจะตกหลุมพรางได้ง่าย ๆนะครับ เราจะเห็นนะครับคำที่เราเคยได้ยินมาตลอดนะหนึ่งเลยอุ้ยต้องลงทุนตลอดเวลานะ เดี๋ยวเงินเฟ้อเนี่ยมากินค่าเงินเราเนี่ยด้อยค่าตลอดเวลา มันจริงไหมจริงครับ จริงในระยะยาว เราลองนึกถึงดูครับ คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยก็ทำธุรกิจก็ลงทุนไม่เคยคิดถึงเงินเฟ้อเลยครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็สูงกว่าตอนนี้ถูกไหมครับ ก็แสดงว่าในสมัยก่อนก็มีแนวโน้มที่ว่าอัตราเงินเฟ้อจะสูงกว่าปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นจริงเช่นเดียวกัน อย่างที่ 2 คือ DCA ไปเถอะเดือนละหมื่นเนี่ยหรือเดือนละพันก็ได้ สักวันหนึ่งอ่ะ30-40 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เงินเนี่ย10 ล้าน 15 ล้าน เพราะในอดีตผลตอบแทนของเซ็ต50นะครับมากกว่า 10%อีก คำถามตรงนั้นถามว่าอ้าวจริงไหมจริง เราดูกราฟได้เลยว่า โอ้โหผลตอบแทนเนี่ยเป็นมาตลอด แต่ในอนาคตคือจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ หรือ ทำไมเรารู้แล้วรัฐบาลต่างๆ ทั่วโลกไม่รู้ ธนาคารกลางต่างๆ จบการเงินจากเมืองนอก ไม่รู้เหรอว่าลงทุนในหุ้นได้ผลตอบแทนสูงมากๆทำไมรัฐบาลไม่เก็บภาษีของคนเพิ่ม แล้วเอาเงินแทนที่จะมาจ่ายภาษีเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งไปลงหุ้น ไปลงตราสารการเงินที่ได้ผลตอบแทนสูงๆแทนประชาชน แล้วรัฐบาลจะได้เลี้ยงประชาชนได้ทั้งประเทศทำอย่างนั้นได้จริง ๆ หรือ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่ผมกำลังพยายามทำคลิปนี้เพื่อจะบอกครับว่าในโลกของการลงทุนหรือแม้แต่ในโลกทั่วไปนะครับ มันมีการใช้ข้อมูล โดยที่ความเป็นจริง มาชี้นำมาหลอกล่อเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ข้อมูลนะครับณตอนนี้จนถึงในอนาคตนะครับ ผมอยากจะแบ่งให้เป็น 3 เรื่องหลักๆนะครับ ที่เพื่อนๆต้องระวังนะ 1 เลยก็คือการใช้ข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ เราต้องดูว่าเปรียบเทียบกับอะไร แล้วทำไมต้องเปรียบเทียบกับสินค้าหรือเงินสกุลนั้นๆ หรือกลุ่มสินค้าหรือกลุ่มประเภทนั้นๆนะครับ อันนี้เป็นคำถามนะ เราต้องถามอยู่เสมอ แล้วถ้าข้อมูลที่เราได้มาเขาเปรียบเทียบกันเนี่ยเราต้องคิดนะครับ แล้วเปรียบเทียบกับตัวอื่นไม่ได้เหรอ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นหมายความว่าอย่างไร อย่างที่ผมบอกครับว่าเราเปรียบเทียบค่าเงินสกุลต่างๆกับทองเราเห็นเงินด้อยค่าแต่เราถ้าเปรียบเทียบเงินกับการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคหลายๆอย่างนะครับเราจะเห็นว่าเงินมีค่าแล้วยิ่งถ้าเป็นสินค้าจีนเพื่อนๆจะเห็นนะโอ้โหทั้งปากกาทั้งของเอ่ยอะไรเอ่ยราคาทำไมมันถูกอย่างเงี้ยรวมค่าขนส่งแล้วสมัยก่อนแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยอย่างที่2นะครับการใช้กรอบเวลาที่เหมาะสมในการใช้ข้อมูลทองคำเนี่ยด้อยค่ามาตลอด9ปีเพราะว่าเคยขึ้นทำจุดสูงสุดแล้วลงมาเพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่หรือแตะจุดสูงสุดเดิมมันก็เป็นจริงถูกไหมครับก็เป็นแฟกต์อย่างหนึ่งถ้าย้อนกลับไปทองคำจาก 4,000 บาทขึ้นมา 29,000 บาทก็เป็นจริงในกรอบเวลาที่ต่างกันแต่ปัญหาคือ เราจะใช้กรอบเวลาไหนล่ะที่เราจำเป็นต้องมาใช้ได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดยกตัวอย่างเช่นผมบอก เดี๋ยวผมเนี่ยจะเทรดทองนะครับเป็น day trade ผมก็คงไม่บอกหรอกครับทองเนี่ยนะครับจะมีมูลค่าระยะยาวนะครับจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็ถามอ้าวก็จริงไงในอีก10ปี20ปีถามว่าผมเทรดภายในวันแล้วข้อมูลตัวนี้เกี่ยวอะไรกับผมมันก็ไม่สัมพันธ์กันถูกไหมครับอันนี้แหละครับ คืออยากจะให้ระวังนะครับอย่างที่3นะครับการใช้ข้อมูลย้อนหลังอันนี้เราก็จะเจอกันเยอะนะพี่ครับกองทุนเนี่ยปีเนี่ยให้ผลตอบแทนนะครับ 8% แล้วพี่มาลงทุนในกองทุนนี้ไหมผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายคนคงเจอครับถูกไหมฮะแต่คำถามก็คือแล้วถ้าเราลงทุนในกองทุนเนี่ยในอนาคตมันจะได้ 8% อีกหรือเปล่าหรือเอ้าตอนเนี้ยกองทุนเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วแล้วมันจะขึ้นต่อไปอีกจริงๆเหรอต้องเข้าใจครับว่ามันขายง่ายกว่าจริงๆครับบอกว่าโอ้ของที่ผ่านมาดีนะมันมีแนวโน้มที่คนจะซื้อถูกไหมเพราะเห็นมันขึ้นมาเหมือนกับทองคำครับเห็นขึ้นมาตลอดเราก็มี bias ว่ามันก็น่าจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆแต่กลับกันสมมติหุ้นพื้นฐานตัวนึงดีมากโอ้โหราคาไม่มีใครสนใจเลยลงมาตลอดแต่คราวนี้มีนักวิเคราะห์บอกหุ้นตัวเนี้ยกำลังจะกลับแล้วนะแล้วหุ้นตัวเนี้ยอยู่ในกองทุนเนี้ยในอนาคตจะดีพี่ครับมาซื้อกองทุนนี้ไหมครับกองทุนเนี้ย ผลตอบแทนนะครับในอนาคตจะดีมากๆเลยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยขาดทุนมาแล้ว5ปีติดครับอันเนี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหเริ่มขายยากนักลงทุนก็แล้วขาดทุนมาแล้ว5ปีจะเอามาทำไมหรือโอกาสขาดทุนก็มีต่อสิอันนี้นะครับก็คือการ bias ในการใช้ข้อมูลย้อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เขาบอกโอ้โห DCA ไปเถอะอีก 20-30 ปีเนี่ยเราจะมีเงินเท่านั้นเท่านี้ลงทุนไปเถอะผลตอบแทนจะได้ 10% เท่าเดิม อยากจะบอกครับผมไม่ได้ bias ต่อ DCA นะครับ DCA เป็นวิธีการที่ดีนะครับถ้าเราเข้าใจมันจริงๆเลือกหุ้นได้ถูกตัวจริงๆแต่ผมพูดถึง DCA เพราะว่ามีคนใช้คำนี้กันบ่อยมาก DCA ไปเรื่อยไม่ต้องคิดอะไรไม่จริงนะครับข้อมูลเหล่านี้เราต้องพิจารณาอนาคตสิ่งที่ทำให้เกิดผลตอบแทนสูงในอนาคตเพราะอะไรแล้วในอนาคตยังมีอยู่หรือไม่ประชากรไทยกำลังลด ตอนนี้ New Normal กำลังมาคนทั่วโลกเก็บเงินเพิ่มมากขึ้นคนจนทั่วโลกเพิ่มขึ้นหลักหลายสิบหลายร้อยล้านคนโลกเคยค้าขายกันอย่างมากตอนนี้โลกแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายไม่ค้าขายเหมือนกันเท่าเดิมแล้ว แล้วการลงทุนของเราจะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ผลตอบแทนจากการลงทุนของเราจะสูงเหมือนเดิมหรือเปล่า คำถามนี้น่าสนใจนะครับสำหรับผมณตอนนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ และยังไม่จบนะครับ เรากำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกแล้วครับ ซื้อหุ้นตัวไหนก็ขึ้น ไม่มีอีกแล้วครับ การลงทุนสูงๆโดยที่ไม่ต้องศึกษาอะไรมาก ต่อไปนี้การลงทุนจะไม่ง่ายเหมือนเดิมครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมขอย้ำนะครับคำหลอกลวงที่ใช้ความจริงมาหลอก และยิ่งเราเนี่ยมีไบแอสหรือว่ามีการโน้มเอียงในการเชื่อสิ่งที่เขาจะพูด จะทำให้เราตกหลุมพรางได้ง่าย ขอให้เพื่อนมีความสุขและก็สนุกกับการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับทีนะครับ แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะคุยกับผม อยากจะปรึกษา แอดมาเลยครับที่ Line @tmoney ผมยินดีจะคุยกับเพื่อนทุกคนนะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ แต่ตอบเองตอบชัวร์ครับ และตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn ใน Facebook นะครับ ทุกวันอังคาร3ทุ่มผมกับคุณคิม Property Life นะครับก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจโลกให้ฟังนะครับรายสัปดาห์ แล้วทุกวันพฤหัส3ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับ ตัวผมเองนะครับก็จะมีการสอนการเงินการลงทุนพื้นฐานนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ